ไว้เด้อมอยสิเร็วไปเร็วลูกเร็ว
พอแล้ว
สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักทุกคนเจอกันกับตุยและครอบครัวเช่นเคยค่ะ วันนี้ตุยและครอบครัวมาทักทายเพื่อนๆจากเยอรมนีค่ะวันแรกค่ะเพื่อนๆวันแรกค่ะ วันแรกที่มาถึงก็ไม่มี อะไรกินเลยค่ะเพื่อนหมายถึงในตู้เย็นที่บ้านค่ะโชคดีค่ะที่ ยังมีเฟรนช์ฟรายที่แช่ไว้ในช่องฟรีซค่ะ ก็ได้อันนั้นค่ะทำให้ลูกๆกินค่ะ วันนี้วันแรกเราก็เลยต้องพากัน ไปซื้อของช้อปปิ้งนั่นเองค่ะเพื่อน เดี๋ยวตุยจะให้เพื่อนดูบรรยากาศแถวๆบ้านค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาค่ะกำลังดีเลยค่ะ ดอกไม้ริมถนนค่ะเพื่อนสวยมากๆเลยค่ะ เมื่อวานยังอยู่ที่กรุงเทพกันเพื่อนอากาศยังร้อนอบอ้าวอยู่เลยค่ะแต่วันนี้ ที่ประเทศเยอรมนีวันนี้ยี่สิบองศาค่ะเพื่อนกำลังพอดีเลยค่ะไม่ร้อนเหมือนที่เมืองไทยกันเพื่อนถ้าร้อนมากเกินไปก็ ยังไงคะคือมันร้อนค่ะเวลาออกไปไหนมันก็ลำบากค่ะเหงื่อก็แตกค่ะ แต่ที่นี่กำลังดีค่ะเพื่อนยี่สิบองศา สวัสดีแล้วลูกแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องวนิดายังอายอยู่ค่ะเพื่อน ลูกๆทั้งสองกำลังเถียงกันค่ะเรื่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะเพื่อน คนกลางกับคนโตค่ะ เล่นด้วยกันทีไร เถียงกันทะเลาะกันทุกทีเลยค่ะสองคนนี้ไม่เหมือนกับน้องวนิดาค่ะ น้องวนิดาเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยค่ะเวลาที่ ตุ้ยโมโหให้ลูกแขกทั้งสองเขาก็จะมาห้ามค่ะ วันแรกก็ยังมึนๆอยู่ค่ะเพื่อนก็รู้สึกว่ายังปวดหัวยังเวียนหัวอยู่นิดนึงค่ะแต่ว่า อย่างว่าค่ะอย่างที่ตุ้ยบอกเพื่อนๆไปก่อนหน้านั้นว่าในตู้เย็น ไม่มีอะไรให้ลูกๆกินเลยค่ะเราก็เลยต้องไปช้อปปิ้งไปซื้อของค่ะเพื่อน
Also, guten Morgen.
Morgen ja.
Guten Morgen, Stuttgart. Feels good to be back home. A little bit cooler now already. Maybe the end of summer. And now we go shopping.
ถึงแล้วค่ะเพื่อนที่ช้อปปิ้งค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านตุ๋ยนั่นเองค่ะ shopping mall แห่งนี้
Ja, schon wieder schreien. Oh,
อุ้ยระวังลูกเร็ว ปั่นดีๆแล้วลงมาเร็ววนิดาลงมา เด็กก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อน Komm geht weiter Warum มาแล้วมา Wieder hoch น้องเวลาจะขึ้นข้างบนค่ะมาเดี๋ยวแม่จูงให้ ต้องจูงจักรยานให้ลูกสาวค่ะ ลูกสาวจะวิ่งเล่นแล้วค่ะ
Bei der Bank rein, da sagen wir Dankeschön.
ดอกไม้สวยกันเพื่อนเดี๋ยวตุยจะพาเพื่อนมาดูดอกไม้ค่ะ ป้ายนวดของตุ๋ยก็ยังติดอยู่ค่ะเพื่อนดูสิคะข้างบน ก็ได้ไปซื้อของกลับมาแล้วค่ะเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยค่ะเดี๋ยวตุ๋ยจะเปิดให้เพื่อนดูก่อนค่ะก่อนที่จะถึงบ้าน เต็มรถเลยค่ะ ของเยอะมากเลยค่ะเพื่อนน้องวนิดาก็ต้องช่วยหิ้วด้วยค่ะ สวัสดีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนอีกครั้งค่ะตอนนี้ตุ๋ยก็ได้กลับมาจากซื้อของที่เรียบร้อยแล้วค่ะจะเห็นว่าได้ของเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนก็ รอดตายแล้วค่ะเพื่อนวันนี้ เอาเป็นว่าได้อะไรบ้างเดี๋ยวตุ๋ยจะมาให้เพื่อนดูคร่าวๆแล้วกันค่ะ อันไหนที่ตุ๋ยโชว์เพื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวตุ๋ยจะขอวางข้างล่างนะคะเพราะว่าข้างบนมันเต็มค่ะเพื่อนอันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็แตงค่ะเพื่อนแตงที่นี่เขาจะขายเป็นลูกๆค่ะ ลูกหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบบาทค่ะเพื่อนตุ๋ยได้ซื้อมาสองลูกค่ะ แล้ว แล้วก็กล้วย ส่วนอันนี้เป็นครีมค่ะเพื่อนแล้วก็ นมด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นแอปเปิล เขาเรียกว่ายังไงคะเมืองไทย คล้ายๆกับแอปเปิลอาสมูทตี้ค่ะเพื่อนจะซื้อมาสามกล่องค่ะ แล้วก็แตงโมค่ะเพื่อนสองลูก อันนี้ก็เป็นถั่วค่ะ คล้ายๆกับถั่วบ้านเราค่ะ เอาไว้ทำสลัดให้ลูกๆค่ะ แล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูค่ะ เนื้อไก่ค่ะเพื่อน ส่วนอันนี้จะเป็นคล้ายๆลูกพีชก็ว่าได้ค่ะ ซื้อมาสองห่อค่ะ แล้วก็เห็ดค่ะเพื่อน เห็ดสีขาวค่ะ เอาไว้ทำต้มยำค่ะ มีน้ำยาล้างจาน มีขิงค่ะ เพราะว่าตุ๋ยชอบดื่มชาขิงมะนาวมากๆเลยค่ะ ช่วงเช้าค่ะ ทุกเช้าค่ะเพื่อน วันละแก้วค่ะ มีแครอทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนาะที่เมืองไทยตุ๋ยก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าโคลาบีค่ะ เอาไว้ทำสลัดค่ะ แล้วก็แอปเปิ้ลที่ล้างจานค่ะเพื่อน อันนี้จะเป็นสลามี่ค่ะ สลามี่เป็นแท่งยาวๆค่ะสำหรับเด็กๆค่ะ แล้วก็มะนาว และสุดท้ายก็อันนี้นะคะ มันฝรั่งค่ะ เอาไว้ทำอ่าคล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายนั่นเองค่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วก็เห็นแล้วค่ะว่าชีวิตประจำวันของตุ๋ยแต่ละวันตุ๋ยซื้ออะไรมาบ้าง แล้วก็กินอะไรแบบไหน เอาเป็นว่าคลิปนี้ตุ๋ยขอตัวลาเพื่อนๆแค่นี้ก่อนค่ะ เพราะว่าก็ใกล้ถึงตอนเที่ยงแล้วค่ะ ตุ๋ยก็จะขอตัวไปทำกับข้าวให้ลูกๆค่ะ ถ้าไม่ไปซื้อของวันนี้ก็คงไม่มีอะไรทำกับข้าวค่ะเพื่อน
Schießt,
เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับตุ๋ยช่องเล็กๆ ช่องเมียฝรั่งด้วยนะคะ แล้วตุ๋ยก็จะไม่ลืมเอาคลิปจากประเทศเยอรมันมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปแค่นี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ